วันหยุดยาว วันหยุดราชการ วันหยุดธนาคาร ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ สำหรับวันหยุดราชการในเดือนสิงหาคมนี้ มีทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน นั่นก็คือ วันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันอาสาฬหบูชา วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นวันแม่แห่งชาติ สำหรับวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดชดเชย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาตินั่นเอง สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะมีวันหยุดที่ติดกับเสาร์อาทิตย์ ก็คือวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบสาม และวันจันทร์ที่ สิบสี่ ค่ะ รวมเป็นหยุดติดต่อกัน สาม วันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์ค่ะ ก็วางแผนการท่องเที่ยวได้เลย มาดูวันหยุดธนาคารกันบ้างค่ะ มีทั้งหมด สอง วัน นั่นก็คือ วันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันอาสาฬหบูชา ส่วนวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดชดเชย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีวันสำคัญอื่นๆอีกค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ ได้แก่วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสัตวแพทย์ไทย และวันสื่อสารแห่งชาติ วันจันทร์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันระพี วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคนถนัดซ้ายสากล วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันยกย่องแมวดำ วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุนัขโลก และวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันศาสตร์จีนค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Rose Thiyada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ